แรกนะคะก็ล้างร้านรอค่ะล้างร้านรอนะคะทำทุกอย่างรอค่ะขายแต่แก๊ปค่ะจะไม่เห็นคนเลยค่ะ หิวแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้ทำผัดซีอิ้วเส้นผัดไทยเนาะ มากินกันเด้อมากินกันเด้อแช่ของเราไว้เต็มตู้เลยคุณจะบ้าตายใช้ไปหลายหมื่นเลยเนี่ย ว่าเดี๋ยวชิมกันดีกว่าซื้อเส้นผัดไทยมาก็เพียบเลยเป็นสิบโลเลยวันนี้เดี๋ยวมาทำผัดซีอิ๊ว ลวกเส้นก่อน โอเคเอาพักไว้เด้อ ชอบลวกคะน้าให้มันแบบสุกง่ายๆหน่อยขายได้แต่แก๊สอืม หมูจ้ะหมูใส่ลงไปเลยจ้ะซื้อมาเนี่ยเส้นสิบโลหมูสิบโลเนี่ยใส่เข้าไปมากินกันเด้อมากินกันเด้อเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้นั่งอีกมากินเด้อ กูเกลียด เออซื้อเส้นมาตั้งเยอะตั้งแยะมากินกันเด้อเดี๋ยววันนี้เส้นผัดไทยมันเหลือเยอะเนาะ นี่หน่อยเนาะซีอิ๊วดำ เส้นมันจะเหนียวๆหน่อย โอเคแล้วก็ขยี้ผัดซีอิ้วเส้นจันทร์ค่ะแม่ขาพ่อขา เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดไฟแรงหน่อย เส้นนิ่มไหมเรียบร้อย เรียบร้อยตักไปจานค่ะหนูขอแจ้งความ ข้างหลังมีใครบ้างขอพริกไทยหน่อย พี่แมวพริกไทยมาหน่อย แล้วก็ก่อนจบนะคะเวลาที่ควันฉุยๆแบบนี้เนาะ หอมมาเก็บมาดิ แบบนี้เนาะ มันเหนียวลูก ควันฉุยๆเข้าปากนิดนึง ก็ เก้าโมงเช้าสองทุ่มมากินกันค่ะ